ครับวันนี้ผมได้สั่ง Hybrid Inverter นะครับ มาทดลองใช้งานนะครับ ตัวที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตัวฟ้าขาวนะครับ ที่กำลังนิยมกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็แกะออกมาจากกล่องนะครับสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือกล่องของมันนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็น คู่มือที่ติดมากับเครื่องนะครับ ก็จะบอก รายละเอียดของเครื่อง ส่วนตัวนี้ก็แถมมาด้วยนะครับเป็น น่าจะเป็นตัวที่ผูกกับสาย พวก สายแบตสายอะไรต่างๆนะครับ สายแบตสายแผงพวกนี้นะครับไว้เป็น support รองรับสาย ไม่ให้มันหลุดนะครับเราก็ cable tie รัดไว้อีกทีนะครับ ดูสภาพแวดล้อม ทั่วๆไปของมันกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นตัวบอกรุ่นโมเดลต่างๆนะครับ ก็จะเป็น ห้าจุดห้า เค ดับเบิลยู นะครับก็คือ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ดี ซี Input นะครับก็อยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แอมป์ ส่วน Output ก็จะเป็นไฟ AC นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ AC รับกระแสสูงสุดได้ ยี่สิบสามจุดเก้า แอมป์นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็จะเป็นพวก วัตต์ของแผงนะครับ อยู่ที่ หกพัน วัตต์นะครับ แม็กชาร์จอยู่ที่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สูงสุดได้ ห้าร้อย โวลต์นะครับในการต่อ แต่ละ string นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นไฟ AC อินพุต นะครับ ก็คือไฟของการไฟฟ้าที่จะมาช่วย ต่อเวลาที่ แบตหรือว่าแผงเราไม่พอนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น AC เอาต์พุต นะครับ เป็น ไฟที่เราต้องเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปอ่านคู่มืออีกทีนะครับเพิ่งได้ของมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จุดต่อพ่วงไปที่แบตเตอรี่นะครับบวกลบ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่อไปที่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับบวกลบเหมือนกัน โดยผม สั่งมาทดลองครั้งนี้นะครับ ร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์สิบแผงนะครับ ก็จะต่อเป็น อนุกรมกันทั้งสิบแผงเลย รวมแล้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบโวลต์นะครับ ซึ่ง ก็จะไม่เกินเล้ง ที่เขากำหนดนะครับ แผงที่ผมใช้ก็เป็นแผงสามร้อยวัตต์นะครับ โวลต์อยู่ที่ประมาณสามสิบหก โวลต์ ก็ต่อเป็นหนึ่งสตริงนะครับ ครับแต่วัตต์ของผมก็ยังไม่เกินที่เขากำหนดนะครับ ก็คือ หกพัน วัตต์นะครับ ของผม สามร้อย วัตต์ สิบแผงก็อยู่แค่ สามพัน วัตต์นะครับ ซึ่งผมก็สามารถเพิ่มได้อีกนะครับ สิบแผงเลยนะครับ เป็น หกพัน วัตต์ เพิ่มอีกหนึ่งสตริงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โวลต์มันเกิน ที่เขากำหนดนะครับ ก็คือ ห้าร้อย โวลต์นะครับ สำหรับโวลต์รวมของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับสำหรับผมก็ได้สั่งมาทดลองดูนะครับ แต่ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ มีหลายๆท่านเขาแนะนำผมกันเข้ามานะครับ ก็เลยอยากจะทดลองดู ถ้า ผมต่อเสร็จแล้วก็จะมารีวิวการใช้งานให้ดูอีกทีนะครับ ของผมก็ขอเพียง จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ